สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ หมาล่าคาเฟ่ อี พี ที่สิบเก้า มาแล้วครับ วันนี้ถังๆกับผมนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาย่านตลิ่งชันครับ มากันที่คาเฟ่ที่มีพื้นที่กว้างขวางมากๆนะครับ ในชื่อว่า หนึ่งสองแปด Craft and Soul ครับ ที่นี่ก็มีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรบวกกับตัวอาคารของเอ่อคาเฟ่เนี่ยก็มีหลายโซนด้วยกันนะครับ เข้าใจว่าเป็นโซนที่เป็นทั้งอาคารที่เป็นคาเฟ่ indoor outdoor แล้วก็โซนที่เป็นเอ่อ เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์ หนึ่งสองแปด Studio นะครับ ซึ่งก็ทำให้มันรู้สึกว่ามีพื้นที่ที่ให้ เดินเล่นถ่ายรูปหลายมุมหลายที่มากๆเลยครับ พื้นที่กว้างๆแบบนี้นะครับ ก็มีข้อจำกัดในการใช้บริการอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับลูกๆสี่ขาของพวกเรานะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ยในโซนที่เป็น indoor ที่ติดแอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่อนุญาตให้ลูกสี่ขาของเราเนี่ยเข้าไปใช้บริการได้เราอยู่ได้แต่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเขายังอยากที่จะให้เราเอ่อ มีสายจูงสำหรับ ลูกๆสี่ขาของเราอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าพื้นที่เขาค่อนข้างจะกว้าง แล้วก็ที่สำคัญเขาตกแต่งไว้สวยงามแล้วก็สะอาดมากๆนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสนามหญ้าเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็เขาคงไม่อยากจะให้ ลูกๆของเราไปขุดคุ้ยอะไรให้มันเป็นรอยหรือทำให้สกปรก เพราะนั้นเราก็ต้องช่วยกันรักษานะครับ จะได้ทำให้เจ้าของสถานที่เขาประทับใจแล้วก็อนุญาตให้เราเข้าไปใช้บริการอย่างนี้เรื่อยๆไปนะครับ สนามหญ้ากว้างๆมันอาจจะทำให้เหล่าลูกๆสี่ขาของเรานั้นห้ามใจลำบากนิดนึง เห็นแล้วเขาก็คงอยากจะวิ่งอยากจะ เข้าไปสนุก แต่ว่าเราก็ต้องคอยดูแลให้เต็มที่นะครับ เพื่อจะได้มีพื้นที่ใช้บริการคาเฟ่มากๆยิ่งขึ้นนะครับ พักหลังนี้นะครับ เวลาไปที่ไหนเนี่ยก็มักจะมีคนเข้ามาทักทายเล่นกับถังๆอยู่บ่อยครั้งมากขึ้นนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึกที่ดีให้ตัวผมแล้วก็ถังๆนะครับ รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจครับที่มีคนเข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งที่จะเจอกันใหม่ก็ดีหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ถ้ามีโอกาสได้เจอกัน ไม่ว่าจะเจอกันแล้วเจอกันอีก หรือว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ตามนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ มันเป็นกำลังใจที่ดีมาก ทำให้ผมและถังๆเนี่ยรู้สึกอยากจะทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เผยแพร่ว่าคาเฟ่ที่ไหนบ้างที่เขาอนุญาตให้ ลูกๆสี่ขาของเราเข้าไปใช้บริการด้วยนะครับ แล้วจะได้มีคาเฟ่หลายๆที่ที่เขาอนุญาตมากขึ้น ที่อนุญาตอยู่แล้วก็จะได้ สามารถ อนุญาตให้เข้าไปใช้ในโซนที่เป็นแอร์ได้ในอนาคตก็จะยิ่งดีนะครับ ที่ หนึ่งสองแปด Craft and Soul นี่นะครับ เข้ามาใช้บริการแล้วเนี่ยทำให้มีอารมณ์เหมือนเที่ยวอยู่เมืองนอกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารูปทรงของอาคารที่ดูเป็นฝรั่งนะครับ ดูเป็นอารมณ์เหมือนอยู่ในสเปนหรือว่าเม็กซิกันหรือแบบแคลิฟอร์เนียอะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศดีนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ ตัวอาคารที่เป็นโทนสีครีมผสมเหลืองอ่อนๆนะครับ ตัดกับหญ้าเขียวๆ พุ่มไม้เขียวๆ แล้วก็มีท้องฟ้ากว้างๆสีฟ้าเนี่ยนะครับ บรรยากาศมันดีอยู่แล้วรู้สึกสบายใจมากครับ ขนาดวันนั้นที่เป็นวันที่เขาไปถ่ายทำเนี่ย อากาศก็ยังค่อนข้างจะร้อนอยู่นะครับ แม้จะเป็นเดือนธันวาก็ตาม แต่ว่า ด้วยพื้นที่ที่มันกว้างขวางนะครับ บวกกับธรรมชาติเห็นได้เต็มตาเนี่ย มันทำรู้ทำให้ขออภัยนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าสบายตาแล้วก็สบายใจครับ นั่งกันได้นานๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พื้นที่กว้างขนาดไหนก็ตามเราอย่าลืมเรื่องความสะอาดเป็นอันขาดนะครับ เราจะได้มีคนต้อนรับเรามากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามีหลายที่หลายคาเฟ่ที่เขาก็ยังไม่มั่นใจที่จะต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราอยู่ แต่ถ้าเราช่วยกัน แล้วก็พาลูกๆสี่ขาของเรามาเที่ยวกันบ่อยๆเนี่ย ถ้าเจ้าของกิจการต่างๆเขาได้เห็นเขาก็คงจะเปิดโอกาสให้เราเข้าไปใช้บริการมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่นี่นี่ต้องบอกนะว่า สำหรับคนที่ถ่ายรูปมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆ ไม่ควรพลาดนะครับ ส่วนเวลาเปิดปิดของที่นะครับ เขาเปิดประมาณ แปดโมงเช้า แล้วก็ปิดประมาณ หกโมงเย็นของทุกวันนะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะปิดทุ่มหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอ่อ มาช่วงเย็นก็คงจะอากาศดีกว่าช่วงกลางวันนะครับ หรือไม่ก็ช่วงเช้าไปเลยนะครับ ที่อากาศน่าจะดี แต่ว่ากลางวันก็มาได้ครับ แล้วก็มีร่มมีอะไรที่จะช่วยให้คุณนั่งแบบไม่ร้อนมากก็ได้นะครับ มีบางมุมที่มีอาคารของตึกเป็นร่มเงาได้ บางมุมก็มีร่มกันแดดไปให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาแล้วนี่ก็ลองโทรเช็คเส้นทางกันก่อนก็ได้ครับ ย่าน ย่านตลิ่งชัน แหม เมื่อกี้นี้ลิ้นมันติดนิดนึงนะครับ ย่านตลิ่งชันนี่ก็น่าจะหาไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าสอบถามเส้นทาง ก็อาจจะเปิดใน จี พี เอส ดู หรือไม่ก็ลองโทรศัพท์ดูก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของที่นี่ก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด ครับ เลขลงท้าย หนึ่ง สอง แปด เหมือนชื่อของคาเฟ่ที่นี่เลยนะครับ เอาละครับ ถึงตอนนี้ก็คงจะต้องฝากเช่นเคยนะครับ ฝากให้กำลังใจโดยการเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจหรือคอมเมนต์พูดคุยกันต่างๆนะครับ ในช่องทางที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆของ ถังถังนะครับ ในช่องหมาล่าคาเฟ่นะครับ ในช่องที่ชื่อว่าถังถังโฟเล็กนะครับ T U N G T U N G เลขสี่แล้วก็ L E G นะครับ ถังถังโฟเล็กไม่มี S นะครับหรือว่าถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็ชื่อถังถังอภิชาตหมานะครับ ก็ลองเข้าไปให้กำลังใจกันได้นะครับ จะได้รู้สึกว่า มีคนที่ เมตตาถังถังนะครับ แล้วก็เอาใจช่วยผมนะครับ ในการที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจพอสมควรนะครับ แต่ว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่ให้กันได้เสมอครับ เอ่อยิ่งมากก็ยิ่งดีครับ ก็ถ้ามีเวลาก็ลองเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้นี่เป็นเวลาที่เราอาจจะต้องกลับมาเจอกันใหม่ น่าจะเป็น ในอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันศุกร์เราก็จะพยายามจะทำคลิปใหม่ๆลงไปนะครับ แล้วก็จะแก้ไขในสิ่งที่มันยังไม่ดีให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องสำคัญของผมคือเรื่องของวิธีการพูดยังลิ้นพันกันลิ้นติดกันอยู่นะครับ ยังไม่ชินสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ระบบที่ทำก็อาจจะยังไม่ได้มืออาชีพมาก แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้คุณผู้ชม ผู้ฟัง ผู้อ่าน ผู้ดูต่างๆสบายหูยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok YouTube นะครับ รบกวนเข้าไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ YouTube ตอนนี้เนี่ยคนยังดูน้อยอยู่เลย ถ้ามีโอกาสก็ลองเข้าไปให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ